สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาพูดในหัวข้อว่าเลี้ยงลูกแบบฝรั่งกับการเลี้ยงลูกแบบไทยแตกต่างกันยังไงนะคะ ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าที่จะพูดในวันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความคิดเห็นส่วนตัวของ JC ที่ได้อาศัยอยู่ในประเทศอเมริกา แล้วก็ได้มีลูกสาวแล้วก็เลี้ยงลูกอยู่พอดีเลยช่วงนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะลองมาแชร์ดูว่า จากที่เราเห็นเนี่ย การเลี้ยงลูกแบบฝรั่งเป็นยังไง แล้วการเลี้ยงลูกแบบไทยเป็นยังไง โดยส่วนตัวแล้วมองว่า ทั้งการเลี้ยงลูกแบบไทยแล้วก็แบบฝรั่งมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน ดังนั้นเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเลี้ยงลูกของเรา และ แต่ละครอบครัวเนี่ย JC เชื่อว่าทุกคนก็จะมีวิธีการเลี้ยงลูกของแต่ละคนที่แล้วแต่ละสไตล์ แล้วแต่ละบ้านที่แตกต่างกันไปอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีว่าบ้านไหนถูกบ้านไหนผิด เพียงแต่ว่า ลองดูซิว่าการเลี้ยงลูกแบบฝรั่งเนี่ยที่เราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับลูกของเราได้ยังไงบ้าง ลองมาฟังกันค่ะ ข้อแรกค่ะที่ JC เนี่ยเลี้ยงน้องเจล่าเลยก็คือว่าเราจะ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แม้แต่โดยเฉพาะกับลูกนะคะ เราจะไม่มองว่าเขาเนี่ยเป็นแค่เด็ก อยากบอกว่าจริงๆเนี่ยเด็กอะรู้เรื่องนะคะ เพียงแต่เขาเนี่ยสื่อสารกับเราไม่ได้แค่นั้นเอง JC เนี่ยมีหลานด้วย แล้วเขาเนี่ยเพิ่งจะอายุ6เดือนเองอะ แล้วคือรู้เรื่องมากเลย แบบว่าคุณแม่จะไปไหนจะทำอะไรเนี่ย คือรู้เลยว่าจริงๆแล้วนะ เขา อยากจะพูดอยากจะบอกเพียงแต่ในวัยของเขาเนี่ยแค่ยังพูดไม่ได้ ดังนั้นข้อแรกในการเลี้ยงลูกของเราก็คือเราจะรับฟังความคิดเห็นของลูกนะคะ ไม่ว่า เขาเนี่ยจะอายุ 3 ขวบหรือ 4 ขวบ การที่คุณพ่อคุณแม่ ฝรั่งเนี่ยเอาใจใส่แล้วก็ใส่ใจในการที่ลูกมาบอกมาเล่าเขาจะตั้งใจฟังลูกมากๆเลยค่ะ แล้วก็เขามองว่าสิ่งที่ลูกเสนอสิ่งที่ลูกพูดเนี่ยถ้าไหนแบบก็โอเคนะ คุณพ่อคุณแม่ก็ทำตามค่ะ แต่ถ้าอันไหนที่เหมือนว่าลูกอาจจะยังเป็นเด็กอาจจะมันไม่ใช่นะ เขาก็จะเหมือนแบบ อาจจะบอกลูกทีหลัง แล้วก็อธิบายให้ฟังด้วยเหตุและผล ซึ่ง สิ่งนี้จะเป็นการฝึกให้ลูกเนี่ยกล้าแสดงความคิดเห็นตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เพราะเขารู้ว่าเมื่อเขาได้พูดอะไรออกมาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็รับฟังเขา แล้วต่อไปเวลาเขาไปโรงเรียน เขาเจอคนอื่น เขาก็จะเรียนรู้ในการที่จะรับฟังผู้อื่นเช่นเดียวกันค่ะ ข้อ2ค่ะก็คือการสอนให้ลูกรู้จักสิทธิของตัวเอง เราจะไม่ไปก้าวก่ายสิทธิของกันและกัน ให้สิทธิ์เขาตรงนั้น เพราะว่าเขาสมควรจะได้รับสิทธินั้น อย่างเงี้ยค่ะ เราทำให้ลูกนะเชื่อฟังเราค่ะ เพราะว่าพอเราเนี่ยมีการเคารพสิทธิซึ่งกันและกันในครอบครัวหรือว่ากับลูกเองเนี่ย เขาก็จะเรียนรู้ในการที่จะเคารพสิทธิผู้อื่นเหมือนกันเมื่อเขาโตขึ้นนะคะ ข้อ3เลยนะคะที่อยากจะแชร์ไว้วันนี้ก็คือว่าฝรั่งเขาจะ ฝึกให้ลูกทำอะไรได้ด้วยตัวของลูกเองอะค่ะ ก็เหมือนเป็นการที่แบบ เราถ้าเป็นคนไทยนี่ก็เป็นคนไทยแล้วก็บางครั้งก็มีเผลอนะคะ คือเราเนี่ยรักลูกมาก แล้วบางทีเราอยากจะทำให้ลูกทุกอย่างเลยอะความที่เราเป็นแม่เนาะ แต่จริงๆฝรั่งเนี่ยเขาจะให้ลูกเนี่ยลองผิดลองถูก แล้วก็ฝึกทำด้วยตัวเอง ฝึก ถ้าสิ่งไหนที่ลูกสามารถที่แบบ ลองได้เนี่ยเขาก็จะเปิดโอกาสให้ลูกเนี่ยได้ลองเอง ขอยกตัวอย่าง สิ่งที่ JC เนี่ยนำมาปรับใช้กับน้องเจล่าในเรื่องนี้ก็คือ การที่ให้น้องอะเลือกเสื้อผ้าเอง อย่างถ้าวันไหนที่เราเลือกไว้ให้หรือจำเป็นที่คุณแม่ต้องเลือกให้ เราก็เลือกให้นะคะ แต่มันจะมีอยู่อย่างเช้าขึ้นมาแล้วเราไม่ได้ไปไหน JC ก็จะแบบน้องเจล่าอยากใส่ชุดไหนลูกเลือกเองนะคะ น้องลองเลือกเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาอะชอบในการที่จะเลือกชุดใส่ฝึกให้ลูกกล้าในการตัดสินใจเองอะนะคะ
เอง
เพราะว่าเขาสามารถที่จะรู้ว่าสิ่งไหนเขาชอบชุดไหนเขาอยากจะใส่วันนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะสำหรับแม่ๆที่อยากจะฝึกลูกให้แปรงฟันเนาะ อย่างถ้าน้องคนไหนแบบไม่ชอบแปรงฟันเลยไม่อยากแปรงฟัน JC จะบอกเคล็ดลับให้นะคะ ตอนน้องเจล่าเด็กๆเนี่ยเราจะพาน้องเนี่ยไปที่ร้านเลยค่ะ แล้วก็จะพาไปดูยาสีฟัน แปรงสีฟัน แล้วก็ให้ลูกเนี่ยเลือกเอง ให้ลูกตัดสินใจในการที่จะอยากใช้แบบให้ดูนะคะ ที่น้องเจล่าเนี่ยเลือกมา เพราะว่าสมัยนี้นะเขาจะมีพวกยาสีฟัน นี่เป็นยาสีฟันแบบ การ์ตูนอะของดิสนีย์ใช่ไหมคะ ดิสนีย์นี่3ปีขึ้น เขาก็จะมีหลายแบบมาก มีเอลซ่า มีดิสนีย์ คือพอเด็กเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็อยากจะซื้ออยากจะได้ เพราะแล้วแปรงสีฟันก็เหมือนกัน เป็นรูปการ์ตูนเยอะแยะมากมายค่ะ ให้ลูกเลือกเอง เชื่อไหมคะวันนั้นกลับจาก ห้างปุ๊บมาถึงบ้านสิ่งแรกที่น้องเจล่าทำคือขอไปแปรงฟัน เพราะว่าเขาอยากจะลองที่เขาซื้อมา นี่ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงลูกแบบฝรั่งที่ผสมกับไทยเนาะ เพราะว่า เชื่อว่าหลายๆครอบครัวคนไทยก็ทำแบบนี้ด้วย ข้อดีนี้นะคะที่ลองใช้กับลูกเราก็คือเห็นผลแล้วก็รู้สึกว่าดีเลยอยากนำมาแชร์ในวันนี้ ลองนำไปฝึกลูกๆกันดูนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวยังไงคราวหน้าจะมาคุยกันต่อว่ามีข้อแตกต่างอะไรอีกบ้างสำหรับการเลี้ยงลูกแบบฝรั่งและแบบไทย แล้วเราจะนำสิ่งใดมาปรับใช้กับลูกของเราได้บ้าง วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ JC Channel 4 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ